เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้เปี่ยมด้วยจิตศรัทธาและใฝ่ในพระธรรมทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสอันประเสริฐยิ่ง เป็นวันอันเป็นมงคลที่เราได้มีโอกาสมารวมกันณสถานที่อันสงบร่มเย็นแห่งนี้ ดุจดังโอเอซิสกลางทะเลทราย ที่ให้ความร่มเย็นแก่ผู้เดินทางที่เหนื่อยล้า ให้ได้พักจิตพักใจ ดื่มด่ำกับรสพระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นดุจน้ำทิพย์ชโลมใจที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาเอกของโลก ได้ทรงค้นพบด้วยพระปัญญาญาณอันบริสุทธิ์อันหาที่สุดมิได้ และทรงประทานไว้ให้แก่โลก เพื่อเป็นหนทางแห่งความสงบสุขที่แท้จริง และนำไปสู่การหลุดพ้นจากห้วงทุกข์แห่งสังสารวัฏทั้งมวล ท่านทั้งหลายที่ได้มาณที่นี้ ล้วนเป็นผู้มีบุญ มีกุศล ที่มีจิตใจเปิดกว้างใฝ่ในธรรม ได้สละเวลาอันมีค่ามาเพื่อแสวงหาความสงบและปัญญาอันเป็นทรัพย์ทานัยที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งมีค่าเหนือกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆในโลกนี้ อาตมาขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งจากส่วนลึกของหัวใจ ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อันประกอบด้วย พระพุทธผู้ทรงตรัสรู้และแสดงธรรมอย่างบริสุทธิ์ถึงที่สุด พระธรรมอันเป็นคำสอนอันบริสุทธิ์ที่นำทางสู่ความหลุดพ้นอย่างไม่ผิดคลาด และพระสงฆ์ผู้สืบทอดและเผยแผ่พระธรรมวินัยให้ดำรงอยู่ตลอดไปในโลก ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนี้ และได้ความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของทุกท่านในวันนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุด เพื่อความสุข ความเจริญในธรรม เพื่อเป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิต ให้ทุกท่านได้ดำเนินไปในหนทางที่ถูกต้อง อันจะนำมาซึ่งความสงบเย็นในจิตใจอย่างยั่งยืน และเปี่ยมล้นด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ ที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ไม่หลงติดในสิ่งสมมุติทั้งหลาย ที่ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่เที่ยงแท้ ไม่คงทน ไม่มีตัวตนที่แท้จริง อันจะนำพาไปสู่ความทุกข์ระทมอย่างไม่จบสิ้น หัวข้อที่เราจะมาสนทนาธรรมกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการทำความเข้าใจชีวิตของเราทุกคน เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม หรือไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ นั่นคือ เหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอริยสัจธรรม อันเป็นแก่นของพระพุทธศาสนา ที่จะนำพาเราไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง การรู้เหตุแห่งทุกข์ คือการรู้ต้นตอของปัญหา เมื่อเราเข้าใจต้นตอ เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุด และหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างยั่งยืน ทุกข์คืออะไรในพุทธศาสนา ก่อนที่เราจะไปเข้าใจเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัย เราต้องมาทำความเข้าใจเสียก่อนว่า ทุกข์ในทางพุทธศาสนานั้นหมายถึงอะไร หลายคนอาจเข้าใจว่า ทุกข์คือความเจ็บปวดทางกาย ความเศร้าโศกเสียใจ หรือความลำบากในชีวิตประจำวันเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทุกข์ที่ปรากฏให้เห็นได้ง่าย แต่ในทางพุทธศาสนา ทุกข์มีความหมายที่ลึกซึ้งและครอบคลุมยิ่งกว่านั้นมาก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์จึงไม่ได้หมายถึงเพียงความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจเท่านั้น แต่หมายรวมถึงสภาพที่ทนได้ยาก ความไม่สมบูรณ์แบบ ความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และความไม่ยั่งยืนของสรรพสิ่งทั้งปวงที่ไม่มีอะไรคงทนถาวร เมื่อเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยง ในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ว่าเป็นของสมบูรณ์ ในสิ่งที่ไม่คงทนว่าเป็นของคงทน ย่อมเกิดความทุกข์ทันทีที่สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป ตัวอย่างของทุกข์ในพุทธศาสนาที่ทรงตรัสไว้คือ ชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นทุกข์ เพราะการเกิดนำมาซึ่งความแก่ ความเจ็บและความตาย ชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ เพราะสังขารที่เคยแข็งแรงก็เสื่อมโทรมไป พยาธิปิทุกขา ความเจ็บป่วยเป็นทุกข์ เพราะร่างกายที่เคยสบายก็กลับเป็นทุกข์ทรมาน มรณัมปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์ เพราะการพลัดพรากจากชีวิตและคนที่รัก โสกะปริเทวทุกขะโทมนัส สุปายาสาปิทุกขา ความโศกเศร้า ร่ำไห้ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ และความคับแค้นใจ ล้วนเป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข การพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ ยัมปิฉัง ณลภติ ตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นี่คือความจริงอันประเสริฐประการแรก คือทุกขอริยสัจที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและทรงชี้ให้เราเห็นว่า ชีวิตนี้เป็นทุกข์โดยสภาวะ แต่การเข้าใจทุกข์นี้ไม่ได้ทำให้เราหดหู่ แต่กลับเป็นประตูสู่การดับทุกข์ที่แท้จริง พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ซึ่งเป็นแก่นแท้และหัวใจของคำสอนทั้งหมด เป็นดุจแผนที่ที่ชัดเจนและแม่นยำที่จะนำทางชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ได้แก่ ทุกข์คือทุกขอริยสัจ ความจริงว่าชีวิตคือทุกข์ ดังที่ได้อธิบายไปแล้วว่า เป็นสภาพที่ทนได้ยาก ความเปลี่ยนแปลง ความไม่สมบูรณ์ และความไม่ยั่งยืนของสรรพสิ่ง สมุทัย คือสมุทัยอริยสัจ เหตุแห่งทุกข์ หรือต้นตอที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้น ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะเจาะลึกในวันนี้ นิโรธ คือนิโรธอริยสัจ ความดับทุกข์ หรือสภาพที่ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม มรรค คือมรรคอริยสัจ หนทางแห่งการดับทุกข์ หรือข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ วันนี้เราจะเจาะลึกในอริยสัจข้อที่สอง คือสมุทัย อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง เพราะหากเราไม่รู้เหตุ เราก็ไม่สามารถดับผลได้ เปรียบเหมือนกับการเจ็บป่วย หากเราไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุของโรค เราก็ไม่สามารถรักษาโรคให้หายขาดได้ ทำได้เพียงแค่บรรเทาอาการเท่านั้น แต่ถ้าเรารู้สาเหตุ เราก็สามารถกำจัดสาเหตุนั้นได้ และโรคก็จะหายไป การเข้าใจทุกอย่างถ่องแท้ และรู้ว่าสิ่งใดเป็นต้นตอของมัน จะนำเราไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างแน่นอน เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความสงบสุขที่ยั่งยืน สมุทัย เหตุแห่งทุกข์อันประเสริฐ สมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ตัณหาคือความทะยานอยาก คือเหตุแห่งการเกิดขึ้นของทุกข์ทั้งมวล ตัณหาไม่ใช่เพียงแค่ความอยากได้อยากมีในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่เป็นความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นความอยากที่ผลักดันให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องดิ้นรน ขนขวาย และเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอย่างไม่รู้จบ ตัณหาเป็นเชื้อเพลิงที่คอยหล่อเลี้ยงให้ทุกข์เกิดขึ้นอยู่เสมอ ตราบใดที่ยังมีตัณหา ตราบนั้นก็ยังคงมีความทุกข์อยู่ ตัณหานี้มีกำลังมหาศาล มันซ่อนอยู่ในจิตใจของเรา ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันคอยผลักดันให้เราแสวงหาสิ่งต่างๆ มาสนองความอยากอยู่ร่ำไป ไม่ว่าจะเป็นลาภ ยศ สรรเสริญ สุข หรือแม้กระทั่งความอยากที่ไม่เป็น ความอยากที่จะทำลาย และเมื่อไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ในสิ่งที่อยากมี อยากเป็น หรือไม่ได้ในสิ่งที่อยากไม่เป็น ก็เกิดความผิดหวัง ความไม่สบายใจ ความทุกข์ระทม ความคับแค้นใจตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่เราจะเข้าใจและดับทุกข์ได้นั้น จึงต้องเริ่มจากการเข้าใจและละตัณหานี้ให้ได้เสียก่อน การรู้ว่าตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุที่แท้จริง เมื่อเราดับตัณหาได้ ทุกข์ก็ย่อมดับลงไปด้วย นี่คือหลักธรรมอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบด้วยพระองค์เอง และทรงนำมาสั่งสอนพวกเราให้เดินตามรอยพระบาท ตัณหาอันเป็นรากเหง้าของทุกข์นั้น พระพุทธองค์ทรงจำแนกออกเป็นสามประการ เพื่อให้เราเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถมองเห็นการทำงานของมันในจิตใจของเราเอง อันเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ทั้งปวง กามตัณหา ความทะยานอยากในกามคุณทั้งห้า คือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่น่าพอใจ ความอยากในสิ่งที่สวยงาม น่ารัก น่าชมทางตา ความอยากในเสียงที่ไพเราะน่าฟังทางหู ความอยากในกลิ่นหอมน่ารื่นรมทางจมูก ความอยากในรสชาติอาหารที่อร็ดอร่อยทางลิ้น และความอยากในสัมผัสที่นุ่มนวลสบายทางกาย รวมถึงความอยากคิดถึงเรื่องราวที่น่าพึงพอใจทางใจ ภวตัณหา ความทะยานอยากมี อยากเป็น อยากให้คงอยู่ อยากให้คงสภาพที่เป็นอยู่ อยากให้ดีขึ้น อยากให้รวยขึ้น อยากมีอำนาจ อยากเป็นคนสำคัญ อยากมีชีวิตที่ยืนยาว อยากให้ความสุขที่มีอยู่คงอยู่ตลอดไป หรือแม้กระทั่งอยากให้ตนเองเป็นอมตะ ไม่ต้องประสบกับความเปลี่ยนแปลงใดๆ วิภวตัณหา ความทะยานอยากไม่เป็น อยากไม่ให้มี อยากให้พ้นไป อยากทำลาย อยากให้สิ่งที่ไม่พึงพอใจหมดไป เช่น อยากไม่ให้มีความทุกข์ อยากไม่ให้เจ็บป่วย อยากไม่ให้แก่ อยากไม่ให้ตาย อยากทำลายสิ่งที่ตนไม่ชอบ สิ่งที่ทำให้ตนเองไม่สบายใจ อยากให้ศัตรูพินาศไป หรือแม้กระทั่งอยากให้ตัวเองดับสูญไป เมื่อพบเจอความทุกข์อย่างหนัก จนไม่อยากมีชีวิตอยู่ ตัณหาทั้งสามนี้ล้วนเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ หากเราไม่รู้เท่าทันมัน จิตใจของเราก็จะถูกครอบงำและดิ้นรน ขวนขวายเพื่อสนองความอยากเหล่านั้นอยู่ร่ำไป ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักอิ่ม และนั่นคือหนทางแห่งความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น กามตัณหา ความอยากในกามคุณ กามตัณหา คือความอยากในสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ ที่เราสัมผัสได้ด้วยอายตนะทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ
หรือเรียกอีกอย่างว่าความอยากในกามคุณห้า เช่น อยากเห็นรูปสวยๆ งามๆ อยากฟังเสียงไพเราะเสนาะหู อยากดมกลิ่นหอม หอม น่ารื่นรม อยากลิ้มรสอาหารอร่อยอร่อยเลิศรส อยากสัมผัสสิ่งที่นุ่มนวลสบาย เนื้อผ้าดีๆ หรือการสัมผัสที่น่าพึงพอใจ และอยากคิดถึงเรื่องราวที่น่าพึงพอใจ สร้างภาพฝันที่สวยงามในจิตใจ ความอยากเหล่านี้หากไม่มีสติกำกับ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ได้ง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนไม่เที่ยงแท้ เป็นอนิจจัง เมื่อได้มาก็กลัวจะเสียไป เมื่อเสียไปก็เสียใจ เมื่อได้ไม่มาก็ขนขวาย ดิ้นรน ผิดหวัง และเป็นทุกข์ เพราะยึดติดในสิ่งที่ไม่มั่นคง เราจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบัน ผู้คนแสวงหาความสุขจากกามคุณกันอย่างมากมาย เช่น การเสพสื่อบันเทิง การบริโภคอาหาร การซื้อของฟุ่มเฟือย แต่ความสุขนั้นกลับไม่จีรังยั่งยืน กลับเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ ความอิจฉาริษยา ความไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี และความฟุ้งซ่านในที่สุด เพราะจิตใจไม่เคยอิ่ม ไม่เคยพอในความปรารถนาเหล่านี้ จึงวิ่งตามอยู่ตลอดเวลา ทำให้จิตใจไม่สงบ และต้องเผชิญกับความทุกข์อย่างไม่รู้จบ
ภวตัณหา คือความทะยานอยากที่จะมี อยากที่จะเป็น อยากให้คงอยู่ตลอดไป หรืออยากให้สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น อยู่ดีขึ้น สูงขึ้น เช่น อยากรวย อยากมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย อยากมีอำนาจวาสนา อยากเป็นคนสำคัญ เป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับ อยากเป็นผู้จัดการ ผู้บริหารระดับสูง อยากมีชีวิตที่ยืนยาว ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย อยากให้ความสุขที่มีอยู่ คงอยู่ตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่ง อยากให้ตนเองเป็นอมตะ มีชีวิตอยู่ตลอดกาล ความอยากมีอยากเป็นนี้เอง ที่ผลักดันให้คนเราดิ้นรน ขวนขวาย สร้างกรรมต่างๆ ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น เมื่อได้เป็น ได้มีแล้ว ก็กลัวจะสูญเสีย กลัวจะเสื่อมถอยไป เมื่อไม่ได้เป็น ไม่ได้มี ก็เกิดความผิดหวัง ความท้อแท้ ทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส เพราะเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ความอยากนี้ทำให้เราไม่เคยพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่รู้จักคำว่าพอเพียง และวนเวียนอยู่ในวังวนแห่งความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้จิตใจไม่เคยสงบ และต้องวิ่งตามความอยากอยู่ตลอดเวลา วิภวตัณหา คือความอยากไม่เป็น อยากทำลาย วิภวตัณหา คือความทะยานอยากที่จะไม่เป็น อยากจะไม่ให้มี อยากทำลายล้าง อยากให้สิ่งที่ไม่พึงพอใจหมดไปจากชีวิต เช่น อยากไม่ให้มีความทุกข์ อยากไม่ให้เจ็บป่วย อยากไม่ให้แก่ อยากไม่ให้ตาย อยากให้ปัญหาต่างๆหมดไปจากชีวิต อยากทำลายสิ่งที่ตนไม่ชอบ สิ่งที่ทำให้ตนเองไม่สบายใจ เช่น ความอิจฉาริษยาเพื่อนร่วมงาน อยากให้ศัตรูพินาศไป หรือแม้กระทั่งอยากให้ตัวเองดับสูญไปเมื่อพบเจอความทุกข์อย่างหนัก จนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ซึ่งเป็นความอยากที่ตรงกันข้ามกับภวตัณหา ความอยากไม่เป็นนี้เกิดขึ้นเมื่อเราไม่สามารถยอมรับสภาพความเป็นจริงที่ไม่พึงปรารถนาได้ เราพยายามหลีกหนี ผลักไส หรือแม้กระทั่งทำลายสิ่งที่ไม่ถูกใจ สิ่งที่ทำให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ ซึ่งการกระทำเช่นนี้ ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์มากขึ้น เพราะการหนีความจริงไม่ได้ช่วยให้ทุกข์หมดไป แต่กลับเป็นการสร้างความทุกข์ใหม่ๆขึ้นมาในจิตใจ การอยากทำลายยังก่อให้เกิดความพยาบาท ความเกลียดชัง ความอาฆาตพยาบาท และความรุนแรงในจิตใจ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด เพราะจิตใจเต็มไปด้วยโทสะและอกุศลธรรม
ตัณหาเมื่อเกิดขึ้นและไม่ได้รับการควบคุมโดยสติและปัญญา ย่อมนำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานคือการเข้าไปยึดสิ่งต่างๆ อย่างแน่นแฟ้น ว่าเป็นของเรา เป็นตัวเรา เป็นของของเรา หรือเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นล้วนไม่เที่ยงแท้ และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เป็นของเราได้อย่างแท้จริง อุปาทานมีสี่อย่างได้แก่ กามปุปทาน การยึดมั่นในกามคุณทั้งห้าอย่างแน่นแฟ้น ไม่สามารถสละวางได้ ทิฏฐุปุปาทาน การยึดมั่นในทิฏฐิ ความเห็นผิด หรือความเห็นที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างเหนียวแน่น ไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ศีลพัตตุปาทาน การยึดมั่นในศีลและพรตที่ผิด หรือยึดมั่นในการปฏิบัติที่งมงาย ไม่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น อัตวาทุปทาน การยึดมั่นในตัวตนว่ามีตัวตนอยู่จริง มีอัตตาที่ถาวรไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสมมุติ เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่นแฟ้น เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป เสื่อมถอยไป หรือไม่ได้เป็นไปตามที่เรายึดมั่น ก็ย่อมเกิดความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความคับแค้นใจ ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อุปาทานนี้เองที่เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ไม่ให้หลุดพ้นไปได้ ความไม่รู้ อวิชชา ต้นตอของตัณหา เบื้องหลังตัณหาและอุปาทานทั้งปวงนั้น ลึกซึ้งที่สุดคืออวิชชา หรือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ ความไม่รู้ในธรรมชาติของโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ความไม่รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือไม่มีตัวตนที่แท้จริง เมื่อเราไม่รู้ความจริงเหล่านี้ เราจึงเกิดความหลงผิด ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นของเที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เป็นสุข และในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน เป็นตัวตนที่แท้จริง ความไม่รู้นี้เอง ที่ทำให้ตัณหาเกิดขึ้น เกิดความทะยานอยากไม่รู้จบ นำไปสู่การยึดมั่นถือมั่น และนำพาให้เราต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏแห่งความทุกข์ไม่รู้จบ ดุจนักเดินทางที่หลงทางในทะเลทราย และไม่รู้หนทางที่จะกลับบ้าน อวิชชาจึงเป็นต้นตอที่แท้จริง เป็นรากเหง้าที่ลึกที่สุดของเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง การจะดับทุกข์ได้ ต้องกำจัดอวิชชานี้ให้หมดไปด้วยปัญญา การเกิดขึ้นของทุกข์ตามปฏิจจสมุปบาท พระพุทธองค์ทรงอธิบายกระบวนการเกิดทุกข์อย่างเป็นเหตุเป็นผล และต่อเนื่องกันเป็นวงจรในหลักธรรมที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท หรืออิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นธรรมะที่ซับซ้อนแต่สำคัญยิ่ง เป็นดุจโซ่ตรวนแห่งการเกิดทุกข์ คือ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น และเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป วงจรแห่งการเกิดขึ้นของทุกข์นี้เริ่มต้นจากอวิชชา ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่อย่างเป็นต้นเหตุ สังขาร เมื่อมีอวิชชา ก็เกิดการปรุงแต่งทั้งทางกาย วาจา ใจ วิญญาณ การรับรู้ทางอายตนะทั้งหก นามรูป การเกิดขึ้นของกายและใจ สลายตนะ อายตนะหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และอารมณ์ที่กระทบ ผัสสะ การกระทบกันระหว่างอายตนะกับอารมณ์ เวทนา ความรู้สึก สุข ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้น ตัณหา เมื่อเกิดเวทนา ก็เกิดความทะยานอยาก กามตัณหา ภวตัณหา วิภาวตัณหา อุปาทาน เมื่อมีตัณหาก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น ภพ การปรุงแต่งเพื่อการมีการเป็นในภพชาติต่อไป ชาติ การเกิดในภพชาติต่อไป ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาส เมื่อเกิดแล้วย่อมประสบกับความแก่ ความตาย ความโศกเศร้า ร่ำไห้ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ และความคับแค้นใจ การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทนี้ ทำให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์กันของธรรมะทุกข้ออย่างเป็นระบบ และเห็นว่าทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ แต่มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นเสมอ เมื่อเข้าใจวงจรนี้ เราก็จะรู้หนทางที่จะตัดวงจรแห่งทุกข์นี้ให้ขาดลงได้
เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงเหตุแห่งทุกข์แล้ว สิ่งสำคัญคือการนำความรู้นั้นมาพิจารณา และเห็นแจ้งด้วยปัญญาของเราเอง ไม่ใช่เพียงแค่การจดจำ หรือเชื่อตามตำรา หรือเชื่อตามคำบอกเล่าของผู้อื่น การเห็นแจ้งด้วยปัญญา คือการที่เราใช้สติพิจารณาความเป็นไปของจิตใจของเราเองอย่างใกล้ชิด เห็นตัณหาที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะจิต เห็นความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้น และเห็นอวิชชาที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังในทุกการกระทำ ทุกคำพูด และทุกความคิด การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา การเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นกระบวนการเกิดทุกข์ในจิตใจของเราได้อย่างชัดเจน ดุจดังมองเห็นสายธารแห่งจิตที่ไหลผ่าน เมื่อเราเห็นเหตุแห่งทุกข์อย่างแจ่มแจ้งแล้ว เราก็จะมีปัญญาที่จะละเหตุนั้นได้ ไม่หลงติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อละเหตุได้ ผลคือ ทุกข์ก็ย่อมดับไป นี่คือการดับทุกข์ด้วยปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่การหนีทุกข์ หรือการกดข่มความทุกข์ แต่เป็นการเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ และปล่อยวางมันลงได้ การเห็นทุกข์ด้วยปัญญาจะนำมาซึ่งความสงบเย็น และอิสระทางจิตใจอย่างแท้จริง หนทางแห่งการดับทุกข์ หรือนิโรธและมรรค เมื่อเราเข้าใจทุกข์และเหตุแห่งทุกข์แล้ว อริยสัจข้อที่สาม คือ นิโรธ คือความดับทุกข์ อันเกิดจากการดับตัณหาได้อย่างสิ้นเชิง ไม่เหลือเชื้อเพลิงที่จะให้ทุกข์เกิดขึ้นอีกต่อไป เมื่อไม่มีตัณหาเป็นเชื้อเพลิง ทุกข์ก็ย่อมดับลง ดุจดั่งเปลวไฟที่ไม่มีเชื้อเพลิง ก็ย่อมมอดดับไปมีที่สุด นี่คือสภาพแห่งพระนิพพาน ความสงบสุขสูงสุดที่ปราศจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวง
และอริยสัจข้อที่สี่คือมรรคหรืออริยมรรคมีองค์แปดคือหนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญที่สุดในการนำพาไปสู่ความหลุดพ้น เป็นทางสายกลางที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะไว้ ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ คือคิดไม่เบียดเบียน ไม่พยาบาท สัมมาวาจา จรจาชอบ คือพูดจริง พูดดี มีประโยชน์ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ คือทำการงานที่ไม่เบียดเบียน สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ คือประกอบอาชีพสุจริต สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือเพียรละชั่ว สร้างดี สัมมาสติ คือระลึกชอบในทุกขณะ สัมมาสมาธิ คือความตั้งใจมั่นชอบ คือมีสมาธิแน่วแน่ในธรรม การปฏิบัติตามมรรคอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ด้วยความไม่ประมาท จะช่วยให้เราสามารถละเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา อุปาทาน และอวิชชา และบรรลุถึงความสงบสุขที่แท้จริง อันเป็นจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติธรรมในที่สุด
สรุปแล้วเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาของเรา ก็คือตัณหา ความทะยานอยากทั้งสามประการ ได้แก่ กามตัณหา ความอยากในกามคุณ ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น และวิภวตัณหา ก็คือ ความอยากไม่เป็นอยากทำลาย ซึ่งตัณหานี้เองที่นำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างแน่นแฟ้นในสิ่งต่างๆ และทั้งหมดนี้มีอวิชชา ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ เป็นต้นตอที่อยู่เบื้องหลัง เป็นรากเหง้าที่ลึกที่สุดของเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง การที่เราได้มานั่งฟังธรรมในวันนี้ เพื่อทำความเข้าใจถึงเหตุแห่งทุกข์นี้อย่างถ่องแท้ ไม่ใช่เพียงแค่ได้ยินได้ฟัง แต่เป็นการพิจารณาด้วยจิตใจของเราเอง จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญยิ่งในการนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เพราะเมื่อเราตระหนักรู้ถึงต้นตอของปัญหา เราก็สามารถจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างถูกจุด ไม่ใช่แค่แก้ที่ปลายเหตุ การเข้าใจเหตุแห่งทุกข์จะทำให้เราไม่หลงติด ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของมัน และดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ และปัญญานำมาซึ่งความเบาสบายใจ และอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง บทส่งท้ายและพร ในวาระสุดท้ายนี้อาตมาขอให้ทุกท่านได้น้อมนำหลักธรรมเกี่ยวกับเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอริยสัจสี่ไปพิจารณาไตร่ตรอง และประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของท่านอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นยามตื่น ยามหลับ ยามทำงาน ยามพักผ่อน หรือยามใดก็ตามในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชีวิตของท่านเปี่ยมด้วยสติ ปัญญา ความเข้าใจในธรรมะ และความสงบเย็นภายในจิตใจอย่างยั่งยืน ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่น่าชื่นชม หรือความทุกข์และอุปสรรคที่หนักหน่วงเพียงใด ขอให้จิตใจของท่านมั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่คลอนแคลนดุจดังภูผาที่ไม่หวั่นไหวด้วยแรงลมที่พัดกระหน่ำ เพราะได้ยึดมั่นในแก่นธรรมอันประเสริฐนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดของพุทธศาสนิกชน คือ พระพุทธ ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดา ผู้ชี้ทางแห่งความพ้นทุกข์ พระธรรม อันเป็นคำสอนที่นำทางสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง และพระสงฆ์ ผู้สืบทอดพระธรรมวินัย และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด สามารถดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ละซึ่งกิเลสทั้งปวงที่คอยฉุดรั้งจิตใจ และบรรลุถึงความสงบสุขที่แท้จริง อันเป็นจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติธรรมทุกท่านเทอญ สาธุ